ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องปริมาตรและความจุนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า ปริมาตรและความจุนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทเรียนใหม่กันเลย ค่ะ ความจุนะคะเป็นปริมาณของของเหลวนะคะ ที่เต็มภาชนะนั้นพอดีนะคะ นักเรียนสังเกตภาพนะคะ เทน้ำจากถ้วยตวงที่มีปริมาตร หนึ่ง ลิตรนะคะ สี่ถ้วยตวง ใส่ถังให้เต็มพอดีนะคะ ถังใบนี้มีความจุ สี่ ลิตรนะคะ ค่ะ จากภาพนะคะนักเรียนน้ำแอปเปิลมีปริมาตรเท่าไหร่เอ่ย ที่เขาให้มานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปค่ะ นมสดมีปริมาตรเท่าไหร่คะ สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ เขาถามว่าสิ่งใดมีปริมาตรน้อยกว่า ก็คือน้ำแอปเปิลนะคะ น้อยกว่าเพื่อนเลย อ่า น้ำแอปเปิลมีปริมาตรน้อยกว่านมสดนะคะ หรือว่านมสดมีปริมาตรมากกว่าน้ำแอปเปิลนะคะ ถ้าเราเติมน้ำแอปเปิลให้เต็มกล่องพอดี ปริมาณน้ำแอปเปิลที่เต็มกล่องก็คือความจุของภาชนะที่ใส่น้ำแอปเปิลนะคะ และถ้าเติมนมสดให้เต็มกล่องพอดี ปริมาณนมสดที่เต็มกล่องนะคะ ก็คือความจุของภาชนะที่ใส่นมสดนะคะ ปริมาตรของเราเป็นปริมาณของของเหลวในภาชนะนั้นนะคะ ส่วนความจุเป็นปริมาณของของเหลวที่เต็มภาชนะนั้นพอดีนะคะนักเรียน ต่อไปเลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตตรงภาพนะคะ มีแก้วทั้งหมดกี่ใบคะ สองใบนะคะ แก้วใบแรกมีปริมาณน้ำเท่าไหร่ ครึ่งแก้วนะคะ แก้วใบที่สองค่ะ มีปริมาณน้ำเท่าไหร่คะ เต็มแก้วพอดีเลยนะคะ อ่า เมื่อกี้เราเรียนปริมาตรและความจุไปแล้วนะคะ สรุปว่าถ้าน้ำเต็มแก้วพอดีนะคะ ก็คือปริมาณน้ำที่เต็มแก้วก็คือความจุของภาชนะ หรือความจุของแก้วนั่นเอง และปริมาณน้ำที่มีอยู่ครึ่งแก้วนะคะ ก็คือปริมาตรของน้ำในแก้วนะคะ ค่ะ ถ้าเราเทน้ำตาลทรายลงไปในกล่องเปล่าครึ่งกล่องนะคะ ถ้าเทน้ำตาลทรายลงไปในกระป๋องให้เต็มเสมอขอบปากกระป๋องพอดีนะคะ เราก็จะมีสองแบบให้นักเรียนเห็นเนาะในภาพ อ่า ต่อไปนะคะ ภาชนะที่นำมามีอะไรบ้างเอ่ย ก็มีกล่องเปล่ากับกระป๋องนะคะ ปริมาณน้ำตาลทรายในกล่องเป็นอย่างไร อ่า นักเรียนลองสังเกตดูค่ะ ก็มีน้ำตาลทรายอยู่ครึ่งกล่องนะคะ อีกอันนึงค่ะลูก ปริมาณน้ำตาลทรายในกระป๋องเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ก็คือมีน้ำตาลทรายเต็มกระป๋องนะคะ ถ้าปริมาณน้ำตาลทรายเต็มกระป๋องพอดี หมายถึงความจุของกระป๋องใช่หรือไม่คะ อ่า เมื่อกี้ครูบอกความหมายไปแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ อันนี้ครูให้ตัวอย่างมาดู อ่า มีน้ำสีส้ม มีปริมาตรสามลิตรนะคะ และน้ำสีแดง มีปริมาตรสองลิตรนะคะ น้ำสีส้มมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำสีแดงคะ ก็คือน้ำสีส้มมีปริมาตรมากกว่าน้ำสีแดงนะคะ ก็คือสามลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งลิตรนะคะ มากกว่าหนึ่งลิตรนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ